เปิด 5 นางเอกรุ่นช่อง 3 อีกไม่นานแทนที่ตำนานรวมทั้งช่อง 7 เปิด 5 นางเอกรุ่นช่อง 3 อีกไม่นานแทนที่ระดับตำนานรวมทั้งช่อง 7 แม้จะมีลูกรักช่องแต่วงการมีเข้าก็ต้องมีออก หรือมีดังแล้วก็ต้องมีดังกว่า ช่อง 3 เรียกได้ว่าเป็นสังกัดที่มีนักแสดงชื่อดังคับคั่ง ว่าแล้วเราก็ไปส่อง 7 อันดับนางเอกลูกรักช่อง 3 ก่อนที่จะพบ 5 อันดับนางเอกรุ่นน้องที่อีกไม่นานจะมาแทนที่ระดับตำนานของช่อง อันดับ 7 มิวนิษฐา นางเอกหน้าหวานที่ขึ้นแท่นเป็นตัวแม่อีกหนึ่งของช่อง 3 มีผลงานละครออกมาอย่างต่อเนื่อง ได้ประกบพระเอกชื่อดังหลายคน นับวันก็ยิ่งปังด้วย 6. คิมมี่ คิมเบอร์รี่ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสุดฮอตของวงการที่งานรุมตอมต่อเนื่องจริงๆค่ะสำหรับสาวคิมมี่ ที่ไม่ใช่เพียงแค่ละครเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงงานอีเวนต์และโฆษณาพรีเซนเตอร์อีกมากมาย 5. เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ เรียกได้ว่าเป็นนางเอกลูกรักมายาวนานเลยค่ะสำหรับสาวเจนนี่ ที่ถึงแม้จะมีกระแสข่าวแรงแค่ไหน แต่เธอก็ยังได้รับบทดีและใช้ความสามารถพิสูจน์ได้ด้วยเรตติ้ง 4. เบลล่ารานี นางเอกสุดฮอตจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาส ที่เธอไม่ใช่ปังแค่เรื่องเดียว แต่เกือบทุกเรื่องกระแสแรงแบบสุดๆ ถือว่าเป็นนางเอกกู้เรตติ้งของช่อง 3 เลยค่ะ 3. แต้วณฐพร เจ้าแม่นาคี ผู้โด่งดังที่มากไปด้วยความสามารถ มีงานรุมตอมต่อเนื่อง ทั้งละครโฆษณาพรีเซนเตอร์ 2. ญาญ่าอุรัสยา ไม่มีชื่อสาวยาย่าคงไม่ได้ค่ะสำหรับนางเอกลูกรักประจำช่อง ที่มีผลงานคุณภาพออกมาให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอ 1. แอนทองประสม อันดับหนึ่งก็ต้องยกให้กับเจ้าหญิงแห่งวงการ แอนทองประสม ที่เป็นทั้งนางเอกเรตติ้งสูง และผู้จัดการท็อปฟอร์มของช่อง แต่แล้วล่าสุด งานนี้เรามาพบกับ 5 นางเอกหน้าใหม่ที่จะมาแทนที่รุ่นพี่ในอนาคตกัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่ขึ้นแท่นเป็นลูกรักช่องน้อยสีคนแล้วล่ะค่ะสำหรับบัวนลินทิพย์ โดยก่อนหน้านี้สาวบัวมีผลงานในละครเรื่องพราวมุก ซึ่งเรื่องนี้ได้ร่วมงานกับคู่จิ้นอย่างพลนวัตกลับมาเจอกันอีกครั้งในรอบ 3 ปีสำหรับละครเรื่องนี้พราวมุกก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดี และละครเรื่องล่าสุดอย่างแค้นรักสลับชะตา สาวบัวรับบทเป็นคุณหมอ ร่วมงานกับหนุ่มหน้าใสกระทิงขุนณรงค์ โดยแฟนคลับจะได้รับชม 5 วันรวด ตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอังคาร อีกทั้งแฟนๆช่องน้อยสี ตั้งกระทู้คุณคิดว่าดาวรุ่งช่องน้อยสี ใครบ้างจะมาเป็นตัวท็อปในอนาคต งานนี้ก็เรียกได้ว่าหนีไม่พ้นโบเมลดา มิ้นท์รันรวี จีน่ายีนา นิชาค่ะ ไม่ได้อวยเขา แต่มีความรู้สึกว่านางเอกในรุ่นที่อายุเท่ากันนี้ ไม่มีใครที่มีช่องไว้ในใจ ให้บทหนักเท่ากับนิชาเลย เสน่ห์นางงิ้ว เพลิงพรางเทียน วาสนารัก ดวงใจในมนตรา เกรมปรารถนา บางเรื่องเรตติ้งไม่ดีก็จริง แต่นิชาขึ้นรับบทนำก็ได้แต่บทหนักเลย แล้วก็ไม่มีใครที่ฉายแสงออกมาได้เท่าๆกัน เหมือนกับนางเอกรุ่น 4 หัวใจจุฑาเทพด้วย ถ้าถามถึงรุ่นใหม่ที่ติดตลาดแล้ว คนเริ่มจำได้ตอนนี้เห็นแค่นิชาคนเดียวจริงๆค่ะ เก้าสุภัทรละครปังทุกเรื่อง ประกบแต่พระเอกแถวหน้า ลืมบัวนลินทิพย์ไปได้อย่างไร เป็นต้น